จกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดแพร่ค่ะล่าสุดทางด้านของจังหวัดแพร่ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่บริเวณอนุสาวรีย์จ่าสิบเอกเจริญพิรอดกองพันทหารม้าที่ สิบสอง กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นายสมชายอัมพันธ์การปลัดจังหวัดแพร่นำจิตอาสาพระราชทานทหารผ่านศึกและประชาชนทั่วไปจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อีกทั้งยังเป็นการปลูกจิตสำนึกให้คนไทยรู้รักสามัคคีมีจิตสาธารณะมีความเอื้อเฟื้อและรู้จักแบ่งปันตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ
โดยได้ช่วยกันเก็บขยะมูลฝอยนะครับ ตัดหญ้าทำความสะอาดทาสีสนามกีฬา และปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่อนุสาวรีย์จ่าสิบเอกเจริญพิรอด และบริเวณวัดพระธาตุสุโธนมังคลคีรีนะครับ โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาภูมิทัศน์ให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย สร้างประโยชน์สุขให้กับชุมชน และส่วนรวมด้วยเช่นกันนะครับ